ครับมาเบิงที่จังหวัดอุบลราชธานีกันแน่ครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้พาน้องๆหนูๆครับและผู้ปกครองโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีมากกว่า 2,700 คนครับร่วมนำใจเดินวิ่งการกุศล ACU Family Fun Run 2024 นะครับแล่นม่วนม่วนหารายได้เข้ากองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา สร้างสุขภาวะที่ดีทั้งทางร่างกายและก็จิตใจครับ ที่สวนสาธารณะห้วยม่วงครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีร่วมกับสมาคมผู้ปกครอง และสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญอุบลราชธานี รวมถึงภาคีเครือข่ายภาครัฐและก็ภาคเอกชน ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล ACU Family Fun Run 2024 แล่นม่วนม่วนขึ้นนะครับ โดยมีพันตำรวจเอกชัยกฤษโชติวัน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมด้วยพระดาดรเกียงศักดิ์มายอด ผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี นายธีรชัยจึงวิวัฒนาพร นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานี นายประชากิจตรงศิริ นายกสมาคมศิษย์เก่าอัสสัมชัญอุบลราชธานี พร้อมกับคณะครูพนักงานนะครับ นักเรียนผู้ปกครองร่วมพิธีเปิด อบอุ่นร่างกายและกะปล่อยโตนักกีฬา สืบเนื่องจากโรงเรียนอัสสัมชัญอุบลราชธานีครับได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำในหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งในปีนี้ครับจะเป็นการจัดกิจกรรมเดินวิ่งเทื่อที่5โดยที่ผู้เข้าร่วม กิจกรรมเดินวิ่งในเทื่อนี้ก็ประกอบไปด้วย ผู้ปกครองนะครับและก็นักเรียนปัจจุบัน ทีมสตาฟดูแลการจัดกิจกรรม รวมทั้งสิ้นจำนวน 2,765 คน จัดขึ้นเพื่อหารายได้เข้ากองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน นักเรียนจะได้มีการนะครับพัฒนาด้านการร่างกาย อารมณ์ สังคม และก็จิตใจ มีโอกาสได้เฮ็ดกิจกรรมทางด้านกีฬาร่วมกันกับผู้ปกครอง และก็สร้างความผูกพันในครอบครัว ได้แสดงถึงความรักความสามัคคี ได้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และก็ห่างไกลจากสิ่งเสพติด เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ส่งเสริมให้นักเรียนและก็ประชาชนได้ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทั้งร่างกายและก็จิตใจ เพื่อจะได้ร่วมกันนะครับซอยกันในการพัฒนาสังคมและก็ประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปนั่นเองครับ
ค่ะก็เป็นการออกกำลังกายกันทั้งครอบครัวนะคะ และกับคุณครูนำนะคะ บรรยากาศกะนะคะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะ